ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ
ใน
อันนี้มอบให้ ยานกมอบให
ขอบคุณคร้ับ
จากใจ จากใจคุณพี่แล้วก็หลานชายนะคะ มาหายานกจากกรุงเทพเลยดีใจมากๆนะคะ
อ่า
ยินดีมากๆเลยค่ะยินดีมากๆมอบสเต็กให้สเต็กอร่อยนะคะ
อ่า
ของเบนซ์คอฟฟี่
เอาไปกินกรุงเทพหรือกินกลางทาง
ทางทางค่ะ ดีค่ะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีมั่งมีสีสุขนะคะ ให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ
ย่านกยังไม่ไปไหนสักทีเลย
เอฟ ซี ย่านกค่ะ
นกยังนั่งฟันหลออยู่เลย
วันนี้ย่านกก็มีแขกพิเศษ
ไม่ยอมไปไหนสักที
ไม่ยอมไปไหนเลย
นะคะคุณพี่ปียนุชแล้วก็หลานบรูค
ปู่มาชวนหลายรอบแล้วก็ไม่ยอมไป
ไม่ยอมไป
นะคะที่เดินทางมาจาก
นั่งอยู่อย่างนี้
มาหามาหาปู่สามยะหน่อย
กรุงเทพมหานครนะคะเป็นเอฟ ซี ที่น่ารักนะคะเดินทางมากราบ
ปู่สามก็ยังไม่ถึงไหน
มาหามังกร
นมัสการหลวง
ยังอยู่ที่
มิเกล
พ่อพุทธชินราช
เดิม
แล้วก็มา
อันนี้
เยี่ยมย่านกด้วยนะคะย่านกก็เลย
ภาพอนาคตนะ
ได้แล้ว
พาไปทานสเต็ก แล้วก็ไปดื่มกาแฟ
เกลเนี่ย
อันนี้หน้าเหมือนนะ
เบนซ์คอฟฟี่ ย่านกเลยมาหา
ยิ้มละไมละมุนเมื่อวาน
คล้าย
ปู่ต่ำย่าหน่อยมาหา
เนี่ยเหมือนมิเกลเลยยิ้มหวานเชียวมิเกล
คล้ายกันเนาะ
<laughs> น้องมังกรมิเกล
ใช่ตาแป๋วยิ้มหวานหวานเนี่ย
แล้วก็มาหาย่าทิพย์ตรงนี้ด้วยเลยค่ะ
อันนี้อนาคตใครครับปู่
อนาคตย่านกนะ
อนาอนาคตย่านกหรือย่าทิพย์เนี่ย
แต่มีแว่นก็น่าคล้าย
อนาคตย่านกหรือย่าทิพย์เดี๋ยวใส่แว่นก่อน
ๆนี่ ทั้งครู่ทั้งคู่
พอดีวันนี้มีมีแขกพิเศษย่านกมา นี่เขามีเขามีภาพเพิ่มอีกนะคะปู่ เขาวาดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ค่ะ เขาวาดเพิ่มมาอีก
ค่ะ ย่านกก็มาส่งงานนะคะส่งการบ้านให้กับเจ้าของบ้านนะคะ
น้องน้อง ฝีมือวาดงานศิลป์เนี่ยค่ะน้องอยู่
แล้วก็ส่งการบ้านให้ เอฟซี นะคะ ได้ตรวจงานพร้อมกันไป
อยู่ที่วัดใหญ่ วัดหลวงพ่อ
ด้วยเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเอฟซีทุกท่านเลยนะคะ
มีความสามารถมาก
ที่เมตตาย่านกแล้วก็ปู่คม
จะเตรียมเตรียมอัดปูนขอบ
นะคะอันนี้มาส่งการบ้านให้กับคุณยายค่ะ คุณยายค่ะ
บ่มน้ำเตรียมฉาบด้วยใช่ไหม
อยู่อำเภอนครไทยพร้อมญาติๆนะคะ
พรุ่งนี้บ่มน้ำแล้วได้แล้วใช่ไหมคะ
เราได้ก่อผนังมุงหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
อ้าว
พรุ่งนี้เราจะทำการบ่มนะคะ
ไล่ ไล่เก็บขอบ
ฉีดบ่มนะคะ ฉีดน้ำบ่ม
ค่ะ
บ่มกันสองวันแล้วเราก็เตรียมที่จะฉาบผนัง
ไล่เก็บขอบยัดปูนนะคะ
วันนี้เราได้ไปสั่งกระเบื้องนะคะ
เราก็จะได้เตรียมฉาบ
กระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังห้องน้ำห้องครัว แล้วก็สุขภัณฑ์
ขอบเก็บขอบ
แล้วก็อ่างล้างหน้าให้คุณยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณยาย
เก็บขอบยัดป
นะคะ คุณยายก็จะได้อยู่บ้านเร็วๆนี้นะคะ
ูน
ก่อนสงกรานต์ค่ะคุณยายค่ะ นะคะ ก็ส่งการบ้านให้คุณยายนะคะแล้วก็
เตรียมบ่มน้ำเตรียมบ่มน้ำฉาบค่ะคุณยายคะ
เราก็ดีใจนะคะที่ได้เร่งบุญเร่งสร้างบุญกัน
<laughs> ส่งข่าวถึงคุณยายเขาไล่เก็บขอบ
อยากให้คุณยายมาอยู่กับลูกสาวมาอยู่กับหลานสาวมาอยู่กับหมอชมพู่ไวๆนะคะ
ขอบบนหมดแล้วนะคะไล่อัดปูนขอบบนหมดแล้ว
เราก็เลยเร่งงานกันเต็มที่ เรียกว่าเราอยากได้บุญด้วยค่ะคุณยาย
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมไล่บ่มน้ำ
นะคะก็ส่งบุญให้คุณยายนะคะได้รับชมนะคะว่าเราทำงานกันเต็มที่มารุมงานนะคะช่วยกันเร่งงาน
ค่ะคุณยาย ไล่บ่มน้ำฉาบค่ะคุณยาย
เพื่อจะต้อนรับคุณยายนะคะเพราะเราก็อยากจะได้
ค่ะ มาอัดปูนขอบบนกันนะคะ
รับพรอันประเสริฐจากคุณยายนะคะ
อย่า
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์นี้ด้วยนะคะ
ปูนขอบบนปูนฝ้า เขาก็จะได้ไล่ฉาบนะคะ
เอฟ ซีเราก็ จะได้เห็นคุณยายนะคะ อายุ เก้าสิบสองปีแล้วนะคะที่จะมาให้พรเรานะคะ
ส่งข่าวถึงคุณยายค่ะ <laughs>
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยกันด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็มาส่งงานให้กับบ้านท่านผู้ตรวจ แล้วก็บ้านท่านเก๋นะคะ ซึ่งขณะนี้เราก็เตรียมที่จะเทถนนเชื่อมไปที่บ้านของท่านแล้วนะคะ ในการทำงานการที่จะเทถนนนะคะ ของย่านกเนี่ยต้องอัดดินให้แน่น ต้องระดับพื้นให้ได้ แม้กระทั่งเศษหญ้าชิ้นเดียวย่านกก็ให้เก็บให้หมดเลยนะคะ ไม่อยากให้นะคะ มีเศษผงหรือว่าเปลือกไม้อะไรต่างๆ ที่มาละเกะละกะนะคะ ก็ทีมงานของช่างนิรุตนะคะ แล้วก็หลานๆหลานชายนะคะ หลานตุ้มตามก็เช่นเคยค่ะ อยู่บนรถแมคโครเกลี่ยดินเก็บต่างๆให้เรานะคะ ก็ทำงานร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ เพื่อจะเร่งงานให้เสร็จก่อนสงกรานต์นะคะ เพราะว่าในช่วงสงกรานต์ก็จะได้มีญาติๆหรือเพื่อนๆของท่านมาก็จะได้มานั่งพักผ่อนกันได้นะคะ เพราะว่าเราก็ปูกระเบื้องบนบ้านเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เหลือกระเบื้องฟุตบาทรอบบ้านอย่างเดียว แล้วก็สีก็เริ่มทาเดี๋ยวประตูหน้าต่างกระจกก็จะมาติดตั้งให้บ้านท่านเก๋ ถนนก็จะเสร็จก่อนสงกรานต์พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราทีมงานบ้านสวนอุดมสุขก็จะเร่งงานนะคะ ให้เสร็จ
มือแมคโครมากวาดถนนละ
เรียบร้อยนะคะก่อนช่วงสงกรานต์นะคะ เราก็เร่งงานกันเสร็จดูที่คะเจ้าหลานน้อยตูมตามนะคะ
เกลี่ยให้เรียบนะ
โรงเรียนใกล้เปิดเทอมแต่ว่าเขาว่างไม่ได้เลยนะคะ
มือแมคโคร
เขาก็จะทำงาน คือเขาไม่ไปเล่นที่ไหนเองอะนะคะ
เกลี่ยให้เรียบลูก
เอฟ ซี เราไม่ได้ใช้งานเลย แต่ว่าเขา เขาอยากทำงาน เขาอยากเรียนรู้ อยากอะไรต่างๆทุกอย่างของเขาเองนะคะ เราก็ ก็เห็นเขา
เอาอะไรมาส่งคะ
เขาอยากที่จะทำนะคะ
เอ
ก็เวลาเงินเดือนออกย่านกก็ให้เงินเดือนเขาอะนะคะ
อ
เพราะว่าเขาอยากเรียนรู้ เขาอยากเป็นวิศวกรค่ะ เขาก็เลยมาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการปลูกฝังลูกหลานของเรา
ค่ะ เอฟซีจำได้ไหมคะที่ยานกเล่าให้ฟังว่า
นะคะให้มีความขยันหมั่นเพียรตั้งแต่เด็กๆแต่อันนี้เขาเป็นของเขาเองอะนะคะ
เราเว้นไว้ทำไม
ค่ะเอฟ
นะคะ
ซี เราก็มาส่งการบ้านพื้นบ้านของท่านเก๋
เราเว้นผนังปูนไว้ทำไม
ท่านผู้ตรวจก็คือ
นะ ทำไมไม่ทาสีให้เต็มนะคะที่เล่าให้
ย่านกเคยให้ดูว่าทำไมเราจึงเอ่อ
เอฟซี ฟังว่าเราเว้นไว้ทำไมนะคะ
เว้นไว้ไม่ทาสีให้หมดอะนะคะเอฟซี
ที่เว้นไว้ก็คือนี่เองค่ะ เราก็มามอบ ไหมคะ เอากระเบื้องมอบนะคะ เป็นมอบกระเบื้องค่ะ นะคะ เอฟ ซี เวลาเราถูทำความสะอาดนะคะ มันก็ไม่ลอกไม่ร่อนนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นกระเบื้องที่เราใช้กระเบื้องมอบไปแล้วค่ะ เอฟ ซี มันก็จะสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้กระเบื้องมอบข้างมาเลยนะคะ เบื้องมอบ สิบห้าเซน สิบห้าเซนเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็จะใช้กระเบื้องมอบอย่างนี้แหละค่ะ ท่านอาจารย์ทุเรียนค่ะ ติดสุขภัณฑ์แล้ว สุขภัณฑ์ที่ยนกเล่าให้ฟังเสมอว่าเราจะใช้รุ่น soft close เขาก็จะไม่ลั่นเป๊ะลั่นเป๊ะนะคะ เวลาปิดเปิดเขาก็จะ slope สไลด์ของเขาลงมาเอง แล้วก็ ตรงนี้ที่ยนกจะเน้นนักเน้นหนาว่าเวลาเรานั่งพิงนั่งอะไรเนี่ย เพราะว่าเขามีเดือย นะคะเขามีเดือยข้างอย่างนี้ ปิดไปแล้วมันจะนั่น แล้วก็มีระบบกดปิดเปิดอย่างนี้ค่ะ ระบบปุ่มเล็กสำหรับ ปุ่มเล็กสำหรับเบา ปุ่มหนักสำหรับปุ่มปุ่มใหญ่สำหรับถ่ายหนัก ปุ่มเล็กสำหรับถ่ายเบาค่ะ มีชั้นวาง มีชั้นวางให้นะคะ ครัว เครื่องครัวใส่ สำหรับเตาแก๊ส นะคะ ตรงนั้น ครัวนะคะ มันมีตัวกรองอาหาร เป็นสแตนเลสอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอาหารเข้าไปมันจะถ่ายเทได้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดเช็ดน้ำ ถ้าเกิดเราต้องการถังน้ำก็มีฝาปิดค่ะ บ้านครูทุเรียนค่ะ เสร็จเรียบร้อยเหลือแค่เหล็กดัดอย่างเดียวนะคะ มาติดค่ะ สุขภัณฑ์อะไรต่างๆก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาขอซื้อบ้านขายไหมคะ <laughs> ทำไมเจ้าของบ้านยิ้มอย่างเดียว <laughs> จะ
มีเจ้าของ
อ๋อมีเจ้าของแล้วเหรอคะอืมแล้วคนที่นั่งอยู่มีเจ้าของหรือยังคะ มีแล้ว <laughs>
อะไรเยอะแยะย่านก
คุณย่าทิพย์มาเซอร์ไพรส์ไม่บอกคุณย่าทิพย์อะ ไปเที่ยวมาแล้วก็ซื้อขนมซื้อขนมซื้ออาหารมาฝาก ส่งข้อความเข้ามาว่ามาหาย่านกแล้วไม่เจอก็ฝากขนมฝากอะไรมาให้ด้วย คุณย่าทิพย์ขอบพระคุณมากนะคะย่าทิพย์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่ เราเราขำแล้วขำ เราไปซื้อมา ซื้อมาไว้ให้น้อง มังกรมิเกลเพราะว่าลิมาเขาเล่นนู่นนะคะอันนู้นลิมาเขาเล่นแล้วนี่เขาก็เลยว่าให้มังกรมิเกลด้วยปรากฏว่าทางโน้นย่าทิพย์ <laughs> ย่าทิพย์ไปให้มังกรมิเกลเราซื้อมาอยู่ที่นี่ก่อนนะเราซื้อมาอยู่ที่นี่ก่อน นี่เขามีลูกโป่งไว้ให้มังกรมิเกลที่มาลอยในนี้ด้วย แต่ยังไม่ได้เป่าไว้พอเห็นคลิปที่นู่นบอกย่าทิพย์ซื้อไปให้เราก็เลยขำ <laughs> พี่โลกก็ซื้อไว้แล้วสองวันแล้วนะคะ อันนี้หมอน หมอนหนุนนะคะห้องมังกรมิเกลก็จะมีอย่างแน่นแล้วก็อย่างนิ่มแล้วก็มีหมอนข้างด้วย เนี่ยค่ะ ปู่เขามีเรื่องเล่าเขาบอกว่า ลูกเขย <laughs> ลูกเขยมาจีบสาวมาจีบลูกสาวตื่นเช้ามาพ่อตาก็ไป ไปมองสระ บัวอยู่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลูกเขยจะไปเอา เอาดอกบัวไปเก็บดอกบัวให้พ่อตา ลูกสาวก็เลยบอกพ่อ เขาจะลงไปเก็บได้เหรอดอกบัวขนาดหมอนข้างอยู่ข้างเขาทั้งคืนเขายังข้ามหมอนข้างมาถึงลูกไม่ได้เลย <laughs> ปู่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะปู่ข้ามหมอนข้างได้ไหมคะ
ปู่ยังงงอยู่ เดี๋ยวไปเล่าใหม่นะกลางคืนไปเล่าใหม่ ไปเล่าบนเตียงก็ได้ ปู่ยังงงอยู่
ขอบคุณย่าทิพย์นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ย่านกทำอะไรกิน
ย่านก จะต้มยำปลาช่อนค่ะ วิธีการต้มยำของย่านกก็คือ ต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยนะคะทุกอย่างย่านกจะต้มต้มน้ำให้เดือดก่อนทุกครั้ง เสร็จแล้วก็ใส่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด นะคะ แล้วก็หอมกระเทียมบุเข้าไปนะคะคือให้เดือดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะพอหลังจากก่อนที่ต้มน้ำเดือดใส่เครื่องลงไปแล้วย่านกก็จะนำมะนาวน้ำมะนาว บีบใส่ปลา บีบใส่ปลาช่อนก่อนนะคะเนื้อปลาช่อน คือทำไมถึงต้องบีบนะคะเพราะว่าไม่ให้คาวค่ะ นะคะ บีบใส่ปลาช่อนก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้กลิ่นคาวค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ น้ำเขาเดือดใส่ทุกอย่างลงไปเดือดพร้อมกันแล้วย่านกก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ค่ะ ห้ามคนเลยนะคะ เอฟ ซี ขอห้ามคนเลยบีปิดฝาไว้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องตามไปทีหลังนะคะ เอฟ ซี เครื่องของย่านกนี่จะใส่นะคะ
เอามะม่วงไว้ทำอะไรกันเนี่ย
ต้ม อ่าสับใส่ดิคะ ต้มยำใส่มะม่วงสดด้วยค่ะปู่ จะอร่อยมากนะคะ หั่นใส่เข้าไปและต้มยำของย่านกเนี่ยจะคล้ายๆต้มโคล้งนะคะเพราะเราใส่ผักชีผักชีเคี่ยวเลื่อยค่ะผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพรา คล้ายๆต้มโคล้งก็คล้ายๆนะคะแต่ว่าต้มยำสูตรย่านกเนี่ยก็คือจะใส่ใบกะเพราค่ะ เดือดแล้วค่ะ ย่านกก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เห็ดหอม นะคะแล้วก็ตามด้วยมะเขือปู มะเขือปูที่นี่มะเขือเทศลูกน้อยที่เขามีลูกเยอะๆทางนี้จะเรียกมะเขือปูนะคะก็ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วเสร็จแล้วย่านกก็จะมาทอด พริกค่ะ ทอดพริก เพื่อ เดี๋ยวพริกนี้เราจะทอดเก็บไว้ด้วยแล้วเราก็จะ ใส่เข้าไปนะคะในต้มยำด้วยค่ะ เอฟ ซี
ทำไมย่านกทอดพริกเยอะแยะไปหมด
ย่านกจะทอดใส่ต้มยำแล้วส่วนหนึ่งย่านกจะตำน้ำพริกอ่องค่ะ น้ำพริกอ่องของย่านกก็คือทุกอย่างจะทอดหมดอะค่ะ ทอดข่า ตะไคร้ทอด หอมกระเทียมนะคะทอดทุกอย่างเลยย่านกจะทอดหมดอะค่ะ อ้าวอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะย่านกก็จะใส่มะม่วงสับพร้อมใบกะเพราลงไปค่ะ นะคะใส่มะม่วงสับพร้อมใบกะเพราเราปรุงรสมะนาวแล้วมะเขือเทศแล้วนะคะพอเปรี้ยวนิดหน่อย นะคะเราก็ใส่ใบกะเพราพร้อมมะม่วงสับแล้วผักชีใบเลื่อยค่ะ นะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะต้มยำปลาช่อนค่ะ เอฟ ซี เหลือจากนั้นก็จะเป็นนี่แหละค่ะ ที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอฟ ซี นะคะเราก็จะหัก หักลงไปเดี๋ยวรอให้เขากรอบนิดนึงนะคะ จะใส่พริกนะคะเขาก็จะกรอบแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่แหละค่ะกรอบแล้วค่ะ นะคะเราก็จะใส่ลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำ ต้มยำปลาช่อนย่านกค่ะ ย่านกก็ไม่ใส่เยอะเพราะว่าบางคนเขาไม่ทานเผ็ดมากนะคะ ก็ใส่พอประมาณ เรียบร้อยแล้วค่ะ ย่านกก็จะตักต้มยำ ต้มยำปลาช่อนค่ะ เอฟ ซี
ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
นี่ค่ะ
ที่กรุณากดติดตาม ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง แล้วก็ให้กำลังใจย่านกกับปู่คมมาทุกวันเลยนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
นี่มะเขือเทศค่ะปู่
ขอให้ เอฟซี ย่านกทั่วโลกเลยนะคะมีสุขภาพ
อร่อยไหมย่า
อร่อยมากเลยค่ะ
ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะสุขภาพใจสุขภาพร่างกายเข้มแข็งเข้มแข็งกันเข้าไว้นะคะ
ปู่ลองบอกว่าไม่อร่อยสิ <laughs> ปู่ต้องตอบว่าอร่อยทุกครั้งค่ะ
ส่งกำลังใจให้ทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ
เอฟ ซี หอมมากเลยค่ะเอฟ
ขอให้ เอฟซี
ซีค่ะ
ทุกท่านนะคะ
ได้กลิ่นต้มยำปลาช่อนนะคะไปถึงไหนแจ้งย่านกด้วยนะคะ
มีความสุขมากๆเลยย่านกแล้วก็ปู่คมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่
ต้มยำสูตรต้มยำปลาช่อนย่านกก็คือใส่ใบกระเพราค่ะ
ในคลิปต่อไปนะคะ
เอฟซี
ย่านกขอขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะขอกราบสวัสดีค่ะ
นะคะ ใส่ใบกะเพราคล้ายๆต้มโคล้งอะนะคะ ใส่ใบ
บ๊ายบายนะคะ
กะเพราแล้วก็ผักชีใบเลื่อย
เอฟซีทุกท่านทั่วโลกค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ย่าจะทำต้มตรงให้กินสักที
<laughs> ต้องไปหาคุณพี่ฉลอง คุณพี่ฉลองจะต้มเสาไฟฟ้าให้ปู่รับประทานค่ะ